อ๋อ คือสิต้องหักหมูแถวมือนี่
หักหมูเนาะ
อืม คือเข้มดีแต่เฮ้ย
อ้าว
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วนี่
กับกุนิลาแซ่บบอ
แซ่บเยอะแซ่บแต่เข้ม
อืม
อืม เน้นๆก่อน
อืม สมกับแซ่บ
สมแซ่บเลยมันพอท้องบ่
มันคือเป็นยางห่างบอ
สิไปซื้อหยังล่ะเฮ้ย
ไปตากแอร์เย็นๆซื่อๆนี่ล่ะ
ไปย่างตากแอร์น่ะบ่
อืม
ไปก็ไปแล้วเนาะช่วงนี้ว่างอยู่ มื้ออื่นจั่งไป
แต่ว่าอยู่ห่างมันยังเมากินเลย
โอ้ยยุย ไปซื้อเอาก็ได้ออกมาข้างนอกเพื่อเพิ่นขั่วขาย
เอ้ยเฮ็ดหยังอยู่ครับ
นั่งเล่นอยู่จ้า
ได้หยังกิน
กินมะขามจ้า
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
เฮ็ดหน้าบ่ใจแท้ โอ้ยไปหาเป็นไหนไปหามาก็บ่เล่นนำ บ่เห็นโดนคือสวยแท้
อีหลีบอก
โอ้ย สิมาเขินอีหยังล่ะ
ผู้งามขึ้นเนาะหมู่เจ้าผู้งามเด้อ
งามบังได้
งามมันนี่ล่ะแม่
เห็นอยู่ข้างทางเลยเอามาให้ งามๆ ไปลองมึง งามบ่หมู่เจ้าของงามบ่
สวยอยู่แม่
งามก็งามงามอยู่ดอก
เอาคือว่าของซั่น
ก็งามหมู่ก็งามอยู่
บ่ ไผเฮ็ดแจ่วนี่เจ้าบ่
ผู้สาวตัวเฮ็ด
เฮ็ดแจ่วก็เปลี่ยน
จ้า
คือตาฮักแท้วะ หวานบ่น้อนี่ใส่น้ำตาลบ่ครับ
กูอยากหากเด้
ซิมเบิ่งนี่ล่ะจ้า
หวานบ่ แม่เราไปไหนเนี่ย
แม่อยู่ในบ้านจ้า
อยากกินเที่ยง
ยังบ่ทันได้จ้า
คือเว้าม่วนในอุตสาหกรรมใด เจ้าเป็นหยังเอ้ย
บ่ได้เป็นหยังดอก
หมู่เจ้าอยู่บ่นี่คือเฒ่าแท้
อ๋อ คือสิว่าเฒ่า
โอ้เว้าเล่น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 
แน่มาอีกแล้วบักอันนี้แหม มาหยังดูกระดอกกระเดียแถบัดนี้
แม่สวัสดีครับ
อย่ามาบัดดี กูบอกหลายเที่ยแล้วว่าอย่ามาจีบลูกสาวกูลูกสาวกูคนทุกข์คนยากคือมึงนี่บ่สมกับลูกสาวกูดอก อย่ามาอีกจักเที่ยบอกหลายเที่ยแล้วว่าอย่ามา บ่สมกับลูกสาวกูจักเม็ดมึงนี่
เอาแม่อย่าวางซั่น เอาอ้ายอย่าฟ้าวไปแม่แล้วเว้าเล่นซื่อๆดอก
เดี๋ยวอ้ายกลับก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเรียนนำใหม่
กูบอกหลายเทื่อแล้วว่าจะไปคบกับบักกันนี้ มันคนทุกข์คนยาก เป็นหยังยังบ่มักดีคักแท้ คันบ่มักดี จังสิหนีออกจากบ้านกู
ข่อยก็ว่าคือเจ้าหั่นล่ะแม่ข่อยเตือนมันหลายเทื่อแล้ว
บอกหลายเทื่อล่ะ
มันบ่ฟัง
บ่ฟังกันหนีออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ มาคนทุกข์คนยาก
คนหยังจังบ่มักดีคักเนาะแม่เนาะ
แม่น
ข่อยบ่หรือมัน
มัน จะแม่นมันเว้ายากเว้าซ่าคักลูกก็ได้อยากให้มันได้ดิบได้ดีมันก็บ่ฟังความ เว้ายากปากเปียกมักคนทุกข์บ่มักดี
มึงมักมันอีหลีบ่ยุ้ย
ก็มักตัวเนาะ
มันทุกข์มันยากสิเด้เฮ้ย
ก็กูมักเขานั่นเด้แม่
บ่ฟังความแม่เลยติ
ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ก็มักอ้ายเลาไปแล้ว
แล้วแม่เด้อบัดนี้
แม่ก็ฮักอยู่แต่ก็ฮักผู้ชาย
กูก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเฮ้ยเนาะ บอกบ่ถูกคือกัน
กูว่าเด้ออีเมกูว่ากูจะหนีนำเขา
เอ้ามึงคิดดีแล้วบ่เฮ้ย
คิดดีแล้ว
มึงสิไปทุกข์ไปยากบ่มึงสิบ่กล้ามึงเป็นทุกข์มึงยากบ่อยู่ไปอยู่นำเขาน่ะมันบ่มีหยังเลยเด้อบักต้อมนั่น
ก็ช่างกูอยู่ได้ กูฮักเขาอยู่ทุกข์อยู่ยากกูก็อยู่ได้ ก็แม่กูบ่ฮักเขาล่ะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้ยกูก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ
มึงช่วยกูแหน่เด้อกูจะหนีนำเขา
ให้กูซอยจั่งใดเฮ้ย
มึงห้ามแม่กูไว้แหน่ แล้วมึงอธิบายเลาฟังแหน่เด้อ
กูก็ซอยได้ส่ำนี้ล่ะเฮ้ย
กูไปแล้วเด้อแม่มึงอย่าลืมบอกแม่กูเด้อ
เออไปเฮ้ยไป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 
กูฝากแม่กูแหน่
เร็วเร็ว
เอาสิไปไส ลูกสิไปไส สิไปไสลูกหลาน
โอ้ยฝ่าแม่
อย่าไปอย่าไปอย่าไปลู
โอ้ยแม่
กอย่าไปจากแม่ อย่าไปจากแม่ อย่าไปอย่าไปอย่าไปลูก เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดมันไปนี่จากแม่แล้ว
อย่ามันเถอะแม่ให้มันไปโลดความสุขของมัน ปล่อยมันไปซะแม่ให้มันมีความสุขซะก่อนเดี๋ยวมันก็กลับมาดอก
ไปนอนมันกลับมาให้แม่เด้อแม่
อ้ายมากินข้าวอ้าย
ได้หยังมากินแล้วมื้อนี้
ของโปรดอ้ายคือเก่านั่นล่ะแจ่ว อ้ายเฮ็ดงานเมื่อยบ่
แม่ก็พอทนได้อยู่ เพื่อน้อง จั่งซี้ล่ะ อยู่กับอ้ายก็ได้กินแต่แจ่วกับผักนี่ล่ะเนาะ กินได้อยู่บ่
กินได้จ้า ว่าแต่ได้อยู่กับอ้าย อ้ายก็กินได้คือเก่านั่นล่ะ
มีแต่แจ่วมีแต่ผักทนกินก่อนเด้อน้องเด้อ ถ้าเรารวยจั่งสิกินของดีดีเด้อ อ้ายทุกข์อยู่เดะยุ้ย อยู่กับอ้ายทนได้อยู่บ่ อ้ายทุกข์เดะ
ทนได้จ้า ยุ้ยเลือกแล้วว่ายุ้ยจะอยู่นำอ้าย ยุ้ยก็ต้องอยู่ให้ได้
อ้ายขอโทษเด้อ ที่พายุ้ยมาลำบาก สิให้อ้ายเฮ็ดจั่งใด ยุ้ยจั่งมีความสุข
อยู่จั่งซี้ยุ้ยก็มีความสุขแล้วล่ะ แต่ยุ้ยก็อยาก แต่งงาน ถึงมันจะบ่แม่นงานแต่งที่สวยหรู แต่มันเป็นงานแต่งของเรา ยุ้ยก็มีความสุข
อ้ายสัญญาเด้อ จักมื้อ อ้ายสิเก็บเงิน สิไปขอ สิแต่งน้องให้ได้ อ้ายสัญญา
ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
น้องหล้าอยู่ผู้เดียวได้อยู่บ่
ได้อยู่จ้าอ้าย
เดี๋ยวอ้ายไปหาปูหาปลามาให้กินเด้อ ไปถ้ากินแลง อยู่ได้อยู่เนาะคนเดียวเนาะ
ได้จ้า ให้มันหมานเด้ออ้าย
ครับ ไปกันเด้อ
เมลี เมลีว่างบ่ มาหายุ้ยแหน่ อยู่หม้องเก่าเคยมาหานั่นล่ะ จะถ่าอยู่นี่เด้อ มีธุระให้ซอย ขอบคุณหลายๆเพื่อน มาแล้วบ่เมล
มาแล้ว
ี คิดฮอด
คิดฮอดคือกันเฮ้ย เป็นจั่งใดมีความสุขอยู่บ่อยู่นำเขา
กะสุขดีสบายดีมีความสุข
มีความสุขอีหยังหน้ามึงคือซีดคือโทรมคักแท้
กูก็มีความสุขดีอยู่เขาก็ดูแลกูดีอยู่กูได้กินดีอยู่ดีบ่มึงบ่ต้องเป็นห่วงกูดอก
บ่ทุกข์บ่ยากแม่นบ่เฮ้ย
บ่ทุกข์บ่ยาก
แล้วมีหยังให้กูซอย
ว่าจะให้ฝากให้เอานี่ไปขายให้แหน่
คือว่ากินดีอยู่สุข
เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่แม่กูมอบให้ เอาไปขายให้กูแหน่เด้อ
โอเคเฮ้ยกูไปกันเด้อเฮ้ยกูกลับก่อนดูแลเจ้าของดีๆเด้อ
อืม
อียุ้ยมึงเป็นหยังอะ มึงก็ว่าอยู่ดีสำบายมึงเป็นหยังอะ
กูบ่ได้เป็นหยังดอก
บอกกูมาเฮ้ยมึงเป็นหยัง
กูเป็นไข้ซื่อๆ
เป็นไข้คือมีเลือดออก
เดี๋ยวมันก็หายดอกเมลี่
ไปหาหมอกูจะพาไปหาหมอเอง
บ่เป็นหยังมึงเชื่อกูโลดกูฝากเอานี่ไปขายแหน่
ยุ้ย ไปหาหมอก่อนดูแลเจ้าของก่อน
บ่ไปดอกเงินแฮงบ่มี
ไป
ไปโลดฝากเอานี่ไปขายไม่กูแหน่เด้อมึงอย่าบอกแม่กูเด้อว่ากูบ่สบาย
มึงหากูอยู่นี่เด้อเฮ้ยเดี๋ยวกูไปขายสอยแล้วเดี๋ยวกูจะกลับมาหามึง
คนคนคน แต่มองหาน้ำเด้อมองหาน้ำเด้อนั่น
นะครับ
ความผลน้ำ
ครับได้ครับโดนอะไรบ้างครับ
แมนแมนแถวน้ำเดี๋ยวจะหาลงไม้มาปลูกแล้วบ้านเด้อ
ครับ
คนเอาไปว่าอะไรแถวพุ่น
ไอ้ต้อม มากินน้ำก่อนบ่
โอ้ หอนแห้งน้องละ ขอบใจครับ น้องละบ่กินบ่
เมื่อยอยู่บ่จ้า
เมื่อจะน้องอดเอา แต่เมื่อธรรมดา
สู้ๆเด้อ
ครับ
เมื่อยบ่
เมื่อยครับ น้องละ นายอยู่ไหนมาน้องละ ค่าจ้าง เอา น้องเก็บไว้เด้อ
ให้อ้ายเป็นคนเก็บไว้สา น้องก็มีคือกัน
น้องก็บ่เก็บไว้โลด เอ้า น้องไปเอาเงินมาแต่ไส
น้องเอาสร้อยที่แม่ให้น้องไว้ไปขาย อ้ายเอาเงินนี่ไปจัดงานแต่งของเฮาสองคนเด้อ
เอ้า เอ้า น้องคือได้ขายสร้อย
บ่เป็นหยังดอกอ้าย
อ้ายขอโทษเด้อ
ให้ฮักกันโดนๆเด้อให้ถืออันไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรเด้อสองคน
ให้ซุมโตมีความสุขเด้อเฮ้ย อย่าให้มีเจ็บยี่จนฝากดูแลหมู่เฮานำเด้อ
มาอยู่เด้อเห็นว่ากระไดเสี่ยวเอ้ย หูดคนจักบาท เอาซ้ำนี่ละ ฮักกันแพงกันเด้อเบิ่งกันแย่งกันบัดที่นี่ บ่ได้อยู่ผู้เดียวได้หญิงเอ้ย
ค่ะ ให้ฮักกันแพงกันนะแม่ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะ
ฮักกันหลายๆเด้อ ให้ลูกเต็มบ้านได้หลานเต็มเมือง
แม่เพิ่นบ่มาบ่เอื้อย
บ่เพิ่นยังทำใจบ่ได้เพิ่นรับบ่ได้ เพิ่นบ่มา เดี๋ยวถ้าเพิ่นทำใจได้เพิ่นก็สิมาดอกเพิ่นให้อภัยเพิ่นก็สิให้กลับไปอยู่บ้านเราคือเก่านั่นล่ะ
ดีใจน้ำเด้อเฮ้ย
จ้า
เบิ่งหมูเฮาดีๆเด้อเฮ้ยปากเบิ่งปากดูแลมันแน่ เฮ้ยมาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย มาเด้อขวัญเอ้ย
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 หอมแก้มแน่หอมแก้ม
มาเร็ว
หอมเลย
หอมเลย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  เรียกแต่เขาวิ่งหัวจะเดือดดอก
โอ้ย
ยุ้ย มีความสุขบ่
มื้อนี้ยุ้ยมีความสุขที่สุด
ถึงงานแต่งเฮาจะบ่สวยหรู อ้ายก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
ก็ดีที่สุดสำหรับยุ้ยแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
ยุ้ย ยุ้ย ยุ้ยเป็นหยัง ยุ้ย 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 ยุ้ยเป็นหยัง เมลี่มาซอยได้ยุ้ยเป็นหยังเนี่ย ยุ้ย
อียุ้ย ยุ้ย
ยุ้ยเป็นหยังอะ
ยุ้ยกูบอกแล้วให้ไปหาหมอ อียุ้ย ตื่น
คือสัญญาว่าอยู่กับอ้าย
อียุ้ย
คือว่าอยู่กับอ้ายอ้าย เฮ้ย ยุ้ยไม่เชื่อตื่นแม่
อียุ้ย
อ้ายเอาเงินนี่ไปจัดงานแต่งของเฮาสองคนเด้อ
อ้ายสัญญาเด้อ จักมื้อ อ้ายสิเก็บเงิน ไปขอ สิแต่งน้องให้ได้ ครับ ความฮัก บ่ว่ารวยหรือจนเฮาก็สิเฮ็ดให้ความที่เฮาฮักให้มีความสุขที่สุด มีความสุขมากๆที่สุด ก่อนมันสิสายเกินไป ครับ
ค่ะ เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้อง ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์สั้น เป็นจังใด ม่วนบอซึ้งบอ
ซึ่งต้นน้ำตาไหลยาวๆอยู่นี่นะ
อีนี่ไปรีให้นี่
ไห้
ให้บอก นั่งเบิ่งหมู่ละไห้
พี่น้องล่ะค่ะไห้นำบอ ซีรีส์เป็นเรื่องแรกของเฮาค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรก เป็นจังใดพี่น้องผ่านบอถ้าผ่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องอยากเบิ่งเรื่องหยังก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาจะได้เฮ็ดซีรีส์เรื่องต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง
นี่คือเฮ็ดเอง เฮ็ดเองคิดเองครับ
ต่อไป
ติชมได้เนาะ
ติชมได้ค่ะ ติชมเป็นเรื่องแรกพี่น้องอาจจะบ่ทันได้ดีสมบูรณ์ปานใดนะคะ ต่อไปอาจจะเป็นเรื่องแม่ยันตกเฮี้ยนคิ้วแตกประมาณนั้นสิก็ได้นะคะ
เรื่องฉันบ่ได้แม่
โอ้ย
หรือว่าน้อง
เด้อ
หรือว่าเรื่องใหม่ก็ได้สะเนาะ
เรื่องใด
น้องอยากกินแมงเม่า
เอาหนูอยากกินแมงเม่าบ่ลูก เอามันเป็นบ้า หาเว้าหาเว้าติด
เอาแม่ว่า หรือว่าเรื่องอันหิวข้าวย่างมาเองก็ได้เด้
หิวข้าวย่างมาเองไป
หิวข้าวย่างมากินเอง
ว้าว
หลายๆ
เรื่องอยู่เนาะ หลายๆเรื่องอยู่เด้
โอเคค่ะพี่น้อง อยากเบิ่งเรื่องใด อยากเบิ่งประมาณใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคนะคะ เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ซีรีส์จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
มันออกเอาไป
หากูอยู่นี่เด้อเฮ้ย เดี๋ยวกูไปสายขายซอยแล้วกูก็จะกลับ
ครับ ความรัก บ่ว่าสิรวยหรือจน เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ครับให้ ครับ ความรัก บ่ว่าสิรวยหรือจน มันก็มีความหมายพี่น้อง สิเฮ็ดให้เอาไว้ใจเฮาเฮ็ดให้เฮาคนที่เฮาฮัก พี่น้องเนาะ